บ้านที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือบ้านที่อยู่ในประเทศไทยครับ ตกแต่งในสไตล์ลอฟท์และมีความวินเทจนิดๆ ให้ความรู้สึกชิลๆสบายๆ ที่จะทำให้คุณร้องว้าวกันเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้จักบ้านหลังนี้มากขึ้น HausIdea จะช่วยให้คุณรู้จักบ้านหลังนี้เอง ไปดูกันเลยครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Plim House ซึ่งชื่อก็ตั้งตามชื่อเจ้าของบ้านเลย ถูกออกแบบโดย Studio Locomotive บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรในจังหวัดภูเก็ต ตัวบ้านถูกออกแบบให้มีความร่มรื่นของต้นไม้และพื้นที่เปิดกว้างสำหรับคนภายในบ้าน และยังเหมาะกับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยครับ ลานจอดรถของบ้านนั้นจะจอดรถได้เพียงหนึ่งคันเท่านั้น และจะแบ่งพื้นที่ให้กับสวนและพันไม้ต่างๆ ตัวบ้านจะเน้นที่สีขาวและมีการโชว์โครงสร้างของเหล็กที่เป็นสีดำ ซึ่งเข้ามาตัดตามขอบของโครงสร้าง และทำให้เกิดเอกลักษณ์ของบ้านที่เพิ่มมิติให้กับบ้านไปในตัว ประตูบ้านจะเป็นประตูไม้สีขาวครับ และถัดมาด้านข้างจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ ที่เมื่อเปิดออกก็จะมีม้านั่ง ให้นั่งรับลมชมวิวจากตรงนี้ได้ทันทีครับ พอเดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น พื้นในชั้นที่หนึ่งนั้นจะเป็นพื้นคอนกรีต และมีกำแพงสีขาวที่เมื่อกวาดสายตาไปก็จะเห็นเสาเหล็ก ที่เป็นโครงสร้างหลักของบ้านอีกด้วย ซึ่งบ่งบอกถึงสไตล์ของบ้านได้เป็นอย่างดีครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนี้นะครับ ก็จะเน้นโครงสร้างที่เป็นไม้เป็นหลักครับ ทั้งตู้ โต๊ะ เก้าอี้ และเสริมด้วยต้นไม้ตามมุมห้อง ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของสวนกลางบ้าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สะดุดตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ด้วยความที่แปลกใหม่ ปูพื้นด้านบนด้วยหินเพื่อให้เท้านั้นไม่เปื้อนดินครับ และเสริมด้วยต้นไม้เขตร้อนที่เหมาะกับบ้านสไตล์ลอฟท์เป็นอย่างดี และต้นไม้นี้ก็จะกินพื้นที่ออกไปยังห้องต่างๆ รวมถึงชั้นที่สองอีกด้วย ส่วนนี้จะไม่ได้เปิดโล่งเลยซะทีเดียวครับ เพราะด้านบนจะมีหลังคาเพื่อป้องกันน้ำฝนเอาไว้ แต่ด้วยความที่อยากให้จุดนี้นั้นเพิ่มความสว่างให้กับบ้าน จึงได้ใช้หลังคาที่เป็นฝ้าครับ และยกสูงกระดับหลังคาเพื่อให้ลมพัดเข้ามาได้ และจะมีการนำโคมไฟห้อยลงมาเพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในบ้านตอนกลางคืนอีกด้วย ด้านข้างจะเป็นบันไดที่ขึ้นไปยังชั้นที่สอง และถัดมาก็จะเป็นทางเดินที่ตรงไปยังห้องครัว ภายในโซนนี้ก็จะมีห้องครัวและห้องรับประทานอาหาร เฟอร์นิเจอร์ยังเน้นไปที่ไม้เป็นหลักเช่นเคย ครัวนี้จะเป็นครัวไทยที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนัก และด้านหลังสุดก็จะมีประตูที่ออกไปยังหลังบ้านได้ กลับมาที่รายละเอียดของบันไดกันครับ บันไดนี้มีความน่าสนใจมากๆเลย โครงสร้างหลักจะเป็นเหล็กที่ทาด้วยสีดำ และขั้นบันไดนั้นจะเป็นตะแกรงเหล็ก บ่งบอกถึงความลอฟท์ได้เป็นอย่างดี และทำให้รู้สึกเปิดโล่งอีกด้วย ตัวบันไดนั้นจะลากยาวไปจนถึงทางเดินในชั้นที่สอง ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าใครเดินไปเดินมาจากชั้นที่หนึ่งได้ทันที ในชั้นที่สองนั้นจะเป็นพื้นไม้ครับและจะประกอบด้วยกันสองห้องหลักๆเพียงเท่านั้น ห้องแรกที่เราจะพูดถึงคือห้องนอนที่อยู่ในส่วนหลังบ้าน ภายในจะติดกระจกที่สามารถมองไปยังหลังบ้านเอาไว้ และเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับภายในห้องนี้อีกด้วย และในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัว ภายในห้องน้ำนี้จะได้รับแสงธรรมชาติเพิ่มเติมจากหลังคาด้านบน ห้องน้ำจะเน้นที่โทนสีขาวเป็นหลัก อ่างล้างหน้าจะเป็นเซรามิกครับ และเสริมด้วยปูนที่หล่อขึ้นมาเพื่อรองรับน้ำหนักของอ่าง นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างบานเกล็ดที่จะทำให้มองลงไปยังสวนและหน้าบ้านได้ทันที ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเช่นเคยครับ แต่ความพิเศษของห้องนี้คือมีระเบียงครับ ที่มาพร้อมกับหน้าต่างบานเลื่อน เพื่อให้เกิดการถ่ายเทของอากาศที่ดี และเพิ่มบรรยากาศสบายๆภายในห้องนี้อีกด้วย เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องก็จะดูมินิมอลมินิมอลนิดๆครับ ทางตู้เสื้อผ้าที่เปลี่ยนเป็นราวแขวนสองชั้น ซึ่งยึดเข้ากับกำแพงของห้องและม้านั่ง ที่ยื่นออกมาคล้ายๆกับหน้าบ้านเลยครับ เพื่อให้รับบรรยากาศอันร่มรื่นของสวนกลางบ้านได้จากห้องนอนในชั้นที่สองเลยทีเดียว บรรยากาศของบ้านหลังนี้นั้นจะให้ความรู้สึกที่สบายๆ และมีอากาศที่ถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ผิดกับทาวน์เฮาส์ทั่วไป ด้วยการที่หน้าบ้านเปิดออกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทั้งประตูและหน้าต่าง รวมถึงช่องระบายอากาศที่หลังคา ที่ทำให้อากาศนั้นไหลเข้าออกได้เป็นอย่างดี และบริเวณหลังคาที่สูงขึ้นไปเหนือหลังคาส่วนอื่นๆ จะช่วยให้ลมที่เข้ามานั้นไหลขึ้นไปยังชั้นที่สองได้อีกด้วยครับ ด้วยการออกแบบที่แปลกตานั้น ไปจนถึงการจัดสรรพื้นที่ต่างๆภายในบ้านได้เป็นอย่างดี ขอบอกไว้เลยว่าถ้าได้เข้ามาสัมผัสบ้านหลังนี้เองแล้วก็ คุณจะต้องชอบและหลงรักกับบรรยากาศสบายๆที่เรียบง่ายปนกับความอบอุ่น และน่าอยู่ของบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหน ในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไป สวัสดีครับ